สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องKhnMeuxng TOY ในคลิปนี้เราจะมาต่อกับตัวชุด Happy Meal เลยเป็นชุด Mario Kart นะครับผมก็ ชุดนี้เป็นชุดที่ ห้า กับ หก นะครับอยู่ในสัปดาห์ที่ สาม นะครับเนี่ยก็ มีตัวนี่ครับผมเป็นตัวน้องเห็ดนะผมเนี่ยครับน้องเห็ดตัวนี้ กับ ตัวนี่ผม เรียกว่าชื่อว่าตัว อ่า BOWSER นะผม BOWSER BOWSER นี่ ก็เป็นตัวของสัปดาห์ที่ อ่าเป็นชุดที่ ห้า กับ หก นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัวเห็ดก่อนแล้วกันนะครับผมเนี่ยตัวเห็ดตัวนี้ กล่องเนี่ยขนาดกล่องจะไม่เท่ากันนะครับผม มาแกะกันเลยครับ ตัวเห็ดตัวเห็ด นี่ครับผม มีถุงห่อมานะครับ นี่ อ่ามีเป็นสติกเกอร์มาให้แบบนี้นะครับผมแล้วก็นี่ครับตัวเห็ดแบบนี้ตัวเห็ดเนื้องานก็ อันนี้ก็ดูแย่ๆนิดนึงนะผมเนี่ยมีการลงสีที่แบบเลอะออกมานะผม ผิดจุดนะครับผมนี่ ดวงตาก็เหมือนจะ ลงผิดจุดเหมือนกันนะครับผม โดยรวมแล้วก็ เหมือนกับตัวชุดที่หนึ่งกับสองนะครับผมโอเคก็ ส่วนสติกเกอร์มาแบบนี้เราจะมาแปะสติกเกอร์นะครับ ก็อันนี้ก็แปะด้านหน้า แปะแบบนี้เข้าไปเลยครับผมนี่ แต่ก่อนนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ หนึ่งกับสอง นี่ครับ หนึ่ง นี่ แบบนี้นะผมแล้วก็ สติกเกอร์ที่เหลือนะผมไม่รู้จะติดตรงไหนดีนะครับมันไม่ค่อยมีจุดให้ติดนะครับ ติดด้านข้างก็ไม่ได้ครับผมค่อนข้างที่จะใหญ่สติกเกอร์ก็มีเป็นเหมือนเป็นแบบกล่องนะผมแล้วก็เป็นตัวเห็ดนี่ครับผมแบบนี้ ติดแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมนี่สวยงามกันเลยเดี๋ยวเราจะมา ดูอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่เป็นชุด ตัวนี้ครับผมมาแกะกันเลยครับ ห่อกระดาษมา นี่ครับผม เป็นตัวสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือน่าจะความสามารถแยกได้ครับ มันบอกว่าตัวเห็ดกับรถ นี่ผม นี่ครับ แยกได้แบบนี้เลยนะครับผม เพิ่งมาสังเกตนะผมว่ามันสามารถแยกกันได้นะครับ ประกอบติดแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็แยกได้เหมือนกันนะครับผม นี่แยกได้แบบนี้เลย คิดว่าไม่แน่ใจว่าสามารถสลับได้หรือเปล่านะครับ ขออนุญาตลองสลับดูนะครับผม นี่ โอเคผมตัวรถสามารถสลับกันได้นะครับ นี่ผมก็ตั้งแต่ถ่ายมาสองคลิปนะผม อี พี นี้เพิ่งรู้นะว่าสามารถที่จะแกะสลับได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ เรามาติดสติกเกอร์ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะผม สติกเกอร์ก็นี่เลยครับผม นี้ติดบริเวณด้านหน้านะครับ นี่ แบบนี้นะผม แล้วก็ สามกับ สอง ติดด้านหลังติดตรงนี้ครับ นี่ครับติดไปแบบนี้ โอเค แบบนี้ผมแล้วก็ อ่ามีสติกเกอร์เพิ่มอีกสามชิ้นนะผมไม่รู้ติดตรงไหนนะครับ ก็เอาเป็นว่าไม่ติดแล้วกันนะผม ส่วนตัวนี้นะผม การลงสีก็เหมือนเดิมผมลงสีไม่ค่อยตรงจุดสักเท่าไหร่นะผม แล้วก็หน้าตาก็เนี่ยมีริ้วรอยนะผม นี่ครับ บริเวณสีด้านบนก็ลงไม่ตรงนะครับผม นี่สีขาวนี่คือแบบลามไปต้นผมเลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าสองชิ้นนี้ถอดได้หรือเปล่านะครับ นี่ผมถอดได้เหมือนกันแล้วก็สามารถสลับใส่กันได้นะครับผม โอเคก็ชุดนี้เป็นชุดที่ห้ากับหกก็ประมาณนี้ผมเพิ่งมารู้ว่ามันสามารถที่จะแกะได้นะครับ ตอนสองคลิปที่แล้วนะผม ไม่ได้ดูว่ามันสามารถแกะได้ พอคลิปนี้เรามาแกะก็เลยทำให้รู้ว่ามันทุกตัวนะผมทุกรถทุกคันสามารถแกะมาแล้วสลับใส่แบบไหนชิ้นไหนก็ได้ครับผมก็แล้วแต่นะใครจะสลับใส่อะไรอะไรก็แล้วแต่นะผมความชอบบางทีก็จะเป็นล้อลักษณะแบบนี้ผมเนี่ยแบนๆแบบนี้ บางทีก็เป็นล้อเล็กนะผมบางอันก็เป็นล้อใหญ่นะครับแบบนี้เลย ก็ไปลองสลับเล่นกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจากกันไปกับชุดที่ห้ากับหกนะครับผมก็ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะผม ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าก็สำหรับเซตนี้ก็เราติดตามชมสำหรับตัวที่เจ็ดกับแปดนะครับผมไว้ติดตามชมใน สัปดาห์หน้านะครับผมสัปดาห์นี้ก็ลากันไปกับสองตัวนี้ผมนี่ครับน้องเห็ดครับ ตัวนี้เลยครับผมเจอกันในคลิปหน้าผมครับสวัสดีครับ